เอาลบวะ
และสวัสดีทุกคน สบายดีเนาะมื้อนี้ก็จากที่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วกันน้ำมันก็สิค่อนเนาะป่ามันก็สิค่อนเนาะเขาก็สิไปลุย อันน่ะ ดูดหนอง ดูดหนองจัดหนักจัดเต็ม มาซ่าปกติเพิ่นจะบอกมาตั้งแต่ประมาณ ตอนสวยตอนบ่ายเนาะแต่ว่าสร้างบ่ได้มาเพราะว่าหยังเพราะว่าติดภารกิจเนาะเราต้องได้ไป เฮ็ดภารกิจทางก่อนแล้วจึงจึงมามาก็บ่ได้ลงซ้ำว่าสิลงเกี่ยมเครื่องมาเรียบร้อยแล้วครับ กำลัง โคโลโคลนเนาะทุกคน เบิ่งสำหรับอันน่ะกล่องตีพิเศษเฮาแต่ละคนโอ้พิลึกหลาย อันนี้ก็ฮ้องว่ากล่องตีพิเศษได้วันนี้ เนาะ
อ่าโอเคอยู่โอเคโอเค
โอเคอยู่เนาะได้ประมาณจักจักจักร้อยโลมื้อนี้
ไม่ได้ว่าประมาณลักพอครึ่งหมื่นครึ่งหมื่นประมาณหมื่นปลายสองหมื่นนี่แหละโล
Okay.
หมื่นไปก็คือประมาณอ่าสิบปลายโล
งานนั่นแหละมัน
แต่ยังเก็บบ่หมดเทื่อตอนนี้
อ่ายัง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 ช็อตแต่ยังมีหลายอยู่ช่วงนี้
เออ
ว่ายังมันมันช็อตมา
กดตัวนั้นมันปลากระแยง
ปรากฏว่าโอ้ ปรากฏพี่น้องเอ้ยมันมีอันนั้นเนาะมันมีอัน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มีเหนียงพอมันบ่
ปลามันกันหนวดยาวกับปลากระแยงมีสองหนวดปลากระแยงจะบ่มี
มันยอดมาก
โอ้มีสองหนวดอีกอืมทุกคน
สองนี่
เบิ่งทุกคนนี่ไผที่บ่เห็นปรากฏเบิ่งเด้อ อ๋ออันนี้เพิ่นจะแยกเนาะ
เนี่ย
อ่าทางนี้พอเพิ่นจะแยก อันนี้เป็นปลาคอล้วนๆเนาะ
อืม
อ่า ตัวนี้คือดูดมาจากหนองใหม่ๆทุกคน อ่าอ่า เบิ่งอีก
นี่ปลากดทุกตัวมันจะคือกันนั่นหรอนี่บ่
อันนี้อันนี้บ้านไหนพ่อ
เนื้อเนื้อเสี่ยว
บ้านนาเซียวเนาะโอ้บ้านนาเซียว มามามา
ตัวนี้มันอันนี้มันปลาสะทง
ปลายังก็
ปลาสะทง
ปลาสะทง
แม่
ปลาสะทงมันเป็นอย่างที่วะ
แม่น
ทุกคนปลาสะทงเป็นอย่างที่ทุกคน แบบนี้ว่าปลาสะทง มันคือซบแหลมแท้ ปลาสะทงว่ะ อ่า มีหลายป่าขนาดทุก
อันนี้จะเป็นปลาเสื่อม
ป่าเสื่อม
คันเดียวเขาอื่นอยู่ไทยเขาอื่นปลานาง
พูดคันคันมันตัวใหญ่มันใหญ่ใหญ่แม่นบ่หรือว่า
Okay.
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาข้าวต่างหากปลาข้าวจะคล้ายๆกัน
ซ้ำนี่ว่ะ อันนี้นี่ผู้เชี่ยวชาญป่าได้นี่นะ
ปลาข้าวก็จะคล้ายๆกันปลาตองจะคล้ายๆกัน พวกนี้มันจะเป็นเพศปลานางเบิด
อ๋อ
พวกนี้จะเป็นปลาสูตรพวกนี้
ปลาสูตร อ๋อ
พวกนี้จะเป็นปลาปากนี่
ปลาปาก
นี่มันจะบ่คือกัน
โอ้อ่ะปลาสูตรนี่จะหางแดงเนาะ
มันจะมีจำมึกนี่
โอ้ปลาสูตรจะหางแดงปลาปากหางขาวมั้
แม่น หัวหัวก็บ่คือกัน
ว้าว เอาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้เนาะ ได้หู้เลย ป่าตลับสนิท มาเพิ่นสิเอาปลายังออกมาอีกตึมเบิ่งรุ่นกันต่อไปทุกคน มา
อันนี้ปากกา
ทันแทนปากกานี่แหละของปากกา ปากกามันคือปลาเข่งเนี่ย
คือแล้วปากกา
ปากกา ไปอีกจะออกมา
พอรู้เขาจะไป
เอาติดตามตอนต่อไปมากำลังโคเลโคเลตอนนี้ ปึ๊บทำไม
ปลากระเดือด
ปลากระเดิดอันนี้ปลากระเดิดอันนี้อันนี้ปลารถเป็นวะ
แม่น
เออคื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 อตัวเอียนอยู่
มันจะมันจะคล้ายปลาสลิดเด็ดตัวนี้
หึปลาสลิป
ปลาสลิดจะคือคือกับตัวนี้แต่ว่าปลาสลิดมันจะเขียวแคบจะไล่
โอ้ ใครใครที่น่ะ ใครที่หู้ปลาอย่างคอมเมนต์มามามาน่ะสู้กับอันพ่อเขาเด้ออันนี้ปลาอย่างก็
นี่วะ
ปลาอย่างปลาคอ
ปลาคอตัวนี้ปลาสลิดปลากระเดือดเอาเข้าไว้แล้ว นี่ปลากระเดือดมันจะคล้ายๆกับปลาสลิดเด้
โอ้นี่ปลากระเดิด
ปลาสลิดมันจะเป็นแสกนะนี่
อือฮึ ว้าว สุดยอดทุกคนสุดยอด
หลังจากที่ดูดหนองแล้วทุกคนเก็บปอกเก็บปลาแล้วบัดนี้เราก็สิมาเบิ่งภาพบรรยากาศรวมๆกับบรรยากาศตอนแลงๆเนาะทุกคนเนาะอ่านี่ก็เป็นโอ้ยสุดยอดเลยภาพบรรยากาศอ้าว มากัดกันให้เบิ่งซ้ำนะบาดนี้นะ <laughs>
เสร็จภารกิจแล้วเนาะแม่เนาะอ่ะดามื้อนี้เฮาดูจังหน่องดูจังหน่องแม่
เป็นแน่ดูดหนองน้อยนึงหั่นละก็มันเป็นลอก
อ๋อเป็นล็อกเป็นเป็นห้องยาวเลย
หอดหน้า
ฮอดอ่ะนะ สามสี่สิบโลบ่ แม่นแม่น กวาดบ่โอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ทุกคนทุกคน พลึกหลายพลึกหลาย นี่นี่คือบ้านนาเสี่ยวเนาะบ้านนี้ก็เป็นพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นเป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละหลังจากที่ว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วทุกคน แล้วก็เพิ่นก็ดูดปลาสลองว่าซั่นซะข้าวใหม่ อ่าอันนี้ใกล้หัวล้านนะ ติ๊กตกตลอด วิธีการและภาพบรรยากาศรวมๆเนาะของอันน่ะคลิปในมื้อนี้ เนาะกับช่องอ่าบ่าวช้างพาจ๊วดเนาะ เอาทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สอง
เรียบร้อยทุกคนบาดนี้ก็ได้เวลาจ๊วดกินปลาหนองคักๆเอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนเด้อ